ทำไมอายุหรือเชื้อชาติจึงไม่ใช่อุปสรรคที่คนจะรักกัน ล่าสุดนะคะ ในช่วงใกล้วาเลนไทน์เดือนแห่งความรัก ก็มีคนดังหลายคู่เลยที่ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ ที่ออกมาเหมือนแสดงความรักต่อกัน ไม่ว่าจะเป็นคุณแอฟทักษอรกับคุณนนกุลนะคะ แม้ว่าจะอายุต่างกันถึง สิบหก ปี แต่อะไรที่ทำให้คนสองคนนี้เขามาคลิกและรักกันนะคะ ส่วนหนึ่งที่เพิ่งได้ฟังข่าวและติดตามข่าวมาก็คือ เขามีความที่แบบว่าได้อยู่ใกล้ชิดกันได้เวิร์กช็อปแล้วก็พูดคุยกัน ซึ่งการพูดคุยกันเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งที่มันทำให้คนสองคนเนี่ยมีโอกาสอินแล้วก็คลิกกันได้มากขึ้น เพราะว่าบทละครที่เขาเล่นด้วยกัน
เป็นการบอกชอบที่เขาก็ไม่ได้รู้โดยตรงขนาดนั้น เพราะว่าเราใช้บทบาทในการบอกชอบเขาไป
ทดลองเป็นแฟนกัน ทางโทรศัพท์
แต่ว่าอันนั้นก็ยังไม่ใช่สาเหตุที่แท้จริง เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย การที่คนจะรักกันเนี่ย ถ้าเกิดว่าอินกับบทขนาดนั้น มันก็ไม่ใช่ ก็ต้องเป็นทุกคู่ถูกไหม แต่ว่ามันก็จะมีบางเคสที่แม้ว่าจะอินกับบทแค่ไหนก็นอกจอก็ไม่ใช่แฟนกัน แต่อะไรที่คนอายุต่างกันถึง สิบหก ปีเขารักกันได้ ส่วนหนึ่งนะคะ นอกเหนือจากความใกล้ชิดการพูดคุยที่มันเข้ากันได้แล้ว เขาบอกว่ามันมี หก สิ่งค่ะ ที่ถ้าเกิดว่าคุณมีครบทั้ง หก ข้อเนี่ย เขาจะตกหลุมรักและไม่อยากจากคุณไปไหนเลย สิ่งนั้นก็คือ สิ่งที่เรียกว่า Six Human Needs ค่ะ ถ้าใครตอบสามารถตอบสนองเรา ข้อที่หนึ่งนะคะ เป็นพื้นที่ที่แห่งความปลอดภัยแล้วก็ความมั่นคงในชีวิตให้เรา เราก็จะรู้สึกว่าคนคนนี้แบบโอเค แต่ว่ามันก็ไม่ได้แปลว่ามีแค่ความมั่นคงปลอดภัยแล้วจะตอบโจทย์เรื่องความรักนะคะ อันที่สองก็คือการทำให้คนคนนั้นเนี่ยค่ะ อยู่ใกล้แล้วคือรู้สึกชีวิตมีสีสันสนุกสนาน อ่า เป็นความหลากหลายซึ่งกันและกันทำให้ชีวิตมีชีวาไม่น่าเบื่อ และประเด็นที่สามก็คือทำให้อีกคนรู้สึกว่าเขาเป็นคนสำคัญ และข้อที่สี่นะคะ ทำให้ฝ่ายเนี่ยรู้สึกว่าถูกรักหรือได้รับความรักนั่นเอง ที่ห้าก็คือเมื่ออยู่ใกล้กับคนคนนั้น มันทำให้ชีวิตเราดีขึ้นหรือเติบโตขึ้น หรือเราทำให้เขารู้สึกดีขึ้นแล้วก็เติบโตขึ้น
แล้วเราก็อยาก แล้วเราก็เลยอยากทำให้เขายิ้มได้ ตลอดเวลาเท่าที่เราจะทำได้ครับ
และข้อสุดท้ายก็คือข้อที่หกนะคะ ทำให้เวลาเราอยู่ใกล้เนี่ยเราได้รู้สึกถึงการเป็นผู้ให้อ่าและแบ่งปันเขาบอกว่าถ้าใครสามารถ ทำได้สองในหกข้อเขาจะเริ่มชอบคุณเฉพาะถ้าเป็นสองในหกที่เขาต้องการอย่างพึ่งเนี่ยพึ่งต้องการเรื่องของความรักแล้วก็การเติบโตดังนั้นถ้าเกิดว่าพึ่งมีแฟนแล้วแฟนพึ่งอ่ะสามารถทำให้พึ่งรู้สึกว่าพึ่งเป็นที่รัก แล้วก็สนับสนุนพึ่งในการที่พึ่งจะพัฒนาตัวเองแล้วพึ่งได้เติบโตพึ่งจะรู้สึกว่ารักคนนั้นเริ่มเริ่มชอบคนนั้นถ้าเกิดว่าคู่รักคนไหนเขาสามารถเติมเต็มนิดของคุณสามในหกข้อนะคะเขาจะอยากคุยกับคุณทุกวันอ่า อย่างเช่นอาจจะแบบว่าอย่างของพึ่งเติมความรักเติมการเติบโตแล้วยังให้พื้นที่ปลอดภัยที่ทำให้รู้สึกว่าเราอยู่กับคนคนนี้แล้วเราอบอุ่นปลอดภัยอย่างเงี้ยเราก็อาจจะรู้สึกว่าเอออยากอยากอยู่ใกล้คนคนนี้แต่ถ้าเขาสามารถเติมเต็มสี่ในหกข้อเขาก็จะรู้สึกผูกพันกับคุณ มากขึ้นและสุดท้ายถ้าเติมเต็มได้ครบหกข้อเขาจะไม่อยากจากคุณไปไหนเลยโดยหลักๆแล้วผู้หญิงจะนิยมเรื่องความมั่นคงปลอดภัยส่วนผู้ชายจะเน้นเรื่องการเป็นคนสำคัญนะคะเพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องศึกษาคู่ของเรานิดนึงว่าถ้า Six Human Needs หนึ่งในหกข้อ สองข้อแรกที่เขาให้ความสำคัญคืออะไรถ้าคุณสามารถตอบโจทย์เขาได้ วัยหรือเพศต่างชาติต่างภาษา ก็ไม่ใช่สิ่งสำคัญที่จะทำให้คนสองคนตกหลุมรักกันแล้วก็สำหรับใครก็ตามที่ฟังมาถึงตรงนี้แล้วอยาก ออกแบบคู่ชีวิต หรือออกแบบคนรักให้เป็นเหมือนที่เราตั้งเป้าไว้เพิ่งมีคลาสนะคะที่ชื่อว่า The Nice Couple คู่ชีวิตออกแบบได้สำหรับใครที่สนใจอยากได้รายละเอียดว่ามันเป็นยังไงสามารถสามารถ ไปที่หน้าไบโอหรือแอดตรงลิงก์ตรงนี้นะคะ ที่โพสต์นี้แล้วก็ ทักทักมาที่แอดคิดดีมีสุขเนาะทักแชทพิมพ์คู่ชีวิตนะคะ แล้วพึ่งจะส่งรายละเอียดให้ข้อสุดท้ายก็คือเพื่อนๆสามารถติดตามสาระดีๆเกี่ยวกับความสัมพันธ์ที่ดีหรือการมีอารมณ์ที่ดี ได้ในเพจแม่พึ่ง Happy Fam นะคะหรือถ้าเป็น ช่องทางนี้ก็จะเป็นแอดคิดดีมีสุขก็ได้ค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พึ่งเพื่อประโยชน์กับคู่รักคู่อื่นๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ